มุมน้ำเงินเนี่ย ได้แสนเพชร ปุ๋ยโฟร์แมนเลยครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านเมืองลาว เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถัดจากคู่นี้ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับพิกัด 72 กิโลกรัมระหว่างฟ้าใหม่สิงหาเดชายิมกับแอชลีย์เคอร์จากอังกฤษ เอาละครับ บริกรรมคาถาอยู่ครับทางด้านแสนเพชร เดี๋ยวมาลุยกันในผู้เอกนำรายการคนหนึ่งฝีมือจัดครับทางด้านสยามมารอกลางเวทีแล้วครับส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยจอมบู๊เลยครับยกที่หนึ่งครับ
มาว่ากันเลยครับ แหมชกไปแล้ว2คนครับยังไม่ชนะครับค่ายแสนสุขยิม เป็นชัยชนะที่ยังต้องค้นหาต่อไปครับ
เอาละครับเมืองลาวเนี่ยเป็นประเภท เครื่องจักรสังหารแหละครับจอมบู๊จอมตะลุย แต่ว่า3ไฟหลังนี่สะดุดไปหน่อยครับแพ้2ครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้ไผ่ตันและก็แฟนต้า
ในขณะที่สยามนี่ฟอร์มหลังก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับโดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดครับที่เอาชนะเพชรพัทยามา ถือว่าเป็นไฟต์ที่ชกได้เนียนตาและก็ชกได้ดีที่สุดครับคุณหลีจริงครับ
เมืองลาวเนี่ยก็เคยเจอกับธนเพชรพัทยามาแล้ว2ครั้งนะครับแพ้1เสมอ1ก็ยังไม่ชนะเพชรพัทยาครับ เอาละครับ แม่แต่ว่ามวยไทยไม่ใช่บัญญัติไตรยางครับ เอาละครับถีบด้วยซ้ายครับสยาม
ค่อยๆเดินละเอียดครับวันนี้ทางด้านสยามครับ เดินเกมรัดกลุ่มไม่กล้าผลีผลามเหมือนกัน
พยายามจะหั่นช่วงล่างเลยครับเจอซ้ายหน้าของทางด้านเจ้าสยามครับ เอาละครับ ขามาไว้ จิ้มด้วยซ้ายครับวัดระยะก่อนครับทางด้านสยาม
ค่อยๆเติมครับพยายามอ้าวทิ้งขวามา เมืองลาวก็หวดแข้งขวาครับ เล่นอาวุธยาวไปก่อน
สับขวานเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเสียงดังเหลือเกินครับ
รอเต็มแข้งกันจังหวะแข้งขวาของสยามเมื่อสักครู่นี้ครับ เมืองลาวพยายามเปลี่ยนการและโฉบโจมตีก็ยังทำไม่ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับเมืองลาวเนี่ยถ้าพูดถึงว่า เคยแพ้น็อกหรือไม่ต้องย้อนกลับไป 3-4 ปีก่อนนู้นแหละครับ
ยาวนานเหลือเกินครับ
<laughs> แล้วแพ้น็อกให้กับคนคนเดียวครับนั่นก็คือทางด้านเจ้ายอดดอย หลังจากนั้นนี่ไม่เคยแพ้น็อกให้ใครครับ เอาละครับเกี่ยวได้แม่เอาเลือกเอาครับคืนด้วยขวาแต่ว่าทางด้านเจ้าสยามเก็บได้ครับ
คืนช้าไปหน่อยครับคู่ชกรู้ทันหมดครับ สยามก็แหม ชกไปยิ้มไปครับมีรอยยิ้มที่มุมปากคนนี้สยามก็มั่นใจลึกๆครับ
นี่ก็เป็นมวยที่ค่อนข้างจุกจิกและชกยากครับ สยามเนี่ยเคยสร้างช็อตเด็ดมาแล้วนะครับในการเอาชนะรุ่งแสนชัยชรัตนชัยครับในชนิดที่แบบว่าวินาทีสุดท้ายพลิกล็อกด้วยการกระโดดเข่าลอยเสียบใบหน้าของทางด้านเจ้ารุ่งแสนชัยแล้วครับ
เป็นช็อตแห่งปีครับวันนั้นครับ สวยงามหมดจดแล้วก็ลงตัวที่สุดครับวันนั้น
นะครับเล่นฐานล่าง ซ้ายหน้าเติมเข้ามาครับสยามไล่เบียดเลยครับ
ครับอาวุธเด็ดที่สยามนำมาใช้นี้คือลูกเตะซ้ายครับซ้ายหน้าคอยหวดคอยเติมเข้าไป
ไล่เข้ามาครับสยามวนออกเกี่ยวได้เมืองลาวทุบแล้วพยายามจะเติมด้วยขวาไม่ทันครับ เอาละครับ ถีบด้วยซ้ายเข้ามา
วันนี้สยามก็มาฟอร์มแปลกครับปกตินี่ประเภทจังหวะฝีมือแต่วันนี้ชิงเดินครับ พอเดินมาเมืองลาวก็ทำเกมไม่ถนัดนะครับแบบนี้
เอาละครับกลับกลายเป็นทางด้านสยามที่เปิดเกมเดินเข้าหาครับ เมืองลาวหลวงลำตัวเกี่ยวได้วางได้แข้งขวาพยายามจะเตะเจาะยางเข้าไปครับ เอาแล้วเติมด้วยหมัดหมดยกแรกครับ
Max Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับคู่เอกนำรายการครับ55 กิโลกรัม เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับ นักชกในมุมน้ำเงินเจอกับทางด้านสยามเกียรตินาวี นี่แหละครับวันนี้มาต้องบอกว่าผิดแปลกแหวกแนวไปเลยครับในการเปิดเกมบุกเข้าหาก่อนครับทางด้านสยาม เดิมทีเนี่ยเป็นเชิงรับซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าวันนี้นี่แหละครับ แก้เกมได้ดีครับทำให้ทางด้านเมืองลาวนั้นเข้าไม่ติดครับอ่ะท่านผู้ชมครับยกที่2กันต่อครับสำหรับคู่เอกนำรายการ
มาเล้าใจมาบีบหัวใจกันต่อครับยกนี้สยามเดินชิงเดินเอาแล้วครับเสียบซ้ายเข้าไปทักทายไปกับสยามเมืองลาวสับล่างโต้ขึ้นมา
เอาแม่เกลือจิ้มเกลือเลยครับสยามเตะเจาะยางคืนด้วยครับแล้วบวกด้วยศอกขวาครับ
ต่างฝ่ายต่างจอครับเดี๋ยวก็ดูว่ายางใครจะระเบิดก่อนกันครับเติมแข้งขวาเข้ามาครับสยามเตะขวาแล้วเดินหน้าจี้ต่อ
เอาครับมาใครมันจะแน่กว่ากันครับในการเจาะยางครับ ขยับเข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับธนสยาม
นี่ครับไม่เสริมเลยนี่ลำบากแน่นอนครับวันนี้ วิ่งมาน้อยนี่ปัญหามีแน่นอน
เอาละครับสยามโดนเล่นงานซ้ำเข้าไปที่ต้นขาซ้ายแล้วถีบเลยครับเมืองลาว
เก่าเหมือนกันครับเมืองลาวครับจังหวะที่เบรกเกมเอาไว้ครับสยามเตะซ้ายขึ้นมา
เอาละครับนี่ครับวงในของสยามครับแทงเข้ามาก่อน แล้วตั้งเอาไว้เมืองลาวตีไม่ได้ครับ
ก็ยังเล้าใจครับสยามเดินควบต่อ เมืองลาวต่อยขวาสยามเตะซ้ายคืนจังหวะเดียวกันครับเอาคืนทันที
เอาละครับไล่แขนต่อไหมยังไม่ตีครับ
เอาครับกรรมการเสมอครับวิ่งเข้ามาหากันอีก สยามพยายามเติม ยกมือสูงเอาไว้ครับสยามเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายครับ
นี่ครับหลอกจะแทงก็สับครับด้วยศอกซ้ายและขวาเมืองลาวกดไว้ ตีด้วยซ้ายจากธนสยามแล้วคาไว้ครับ
กดในมาเสียบทำได้ดีครับสยามเสียบไม่พอครับมียกขวางเอาไว้อีก นะครับมาสู้กันใหม่เมืองลาวต่อยหมัดขวา
ครับสยามเดินมาแทงเกี่ยวได้จิ้มลำตัวเลยครับ พยายามจะนวดท้องครับทางด้านเมืองลาวเอาละครับสยามจับบน กดรวบไว้และแม่ดรนาคินแยกออกมาก่อนครับ
ถีบหน้าลูกนี้จากสยามครับถีบขวาแล้วเตะซ้ายเข้ามาได้มาจะมาติดกันครับ
นี่ครับตอนนี้เนี่ยเกมการบุกของเมืองลาวยังดูติดติดขัดขัดครับ
เดี๋ยวว่าเดินไม่เต็มสูบครับทางด้านเมืองลาวทำเกมไม่ค่อยได้ ยังคงวันเดินต่อไปครับสยามสับศอกซ้ายสับศอกเสร็จลัดในแล้วเด้งขวาเข้าไปครับ
พยายามจะเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายด้วยครับท่านผู้ชมครับไม่ให้ทางด้านเมืองลาวได้เจาะเตะเจาะยางได้ถนัดครับ ครับพยายามมาสลับแทง ขวาบนได้เมืองลาวพยายามจะยัดไส้ครับ สยามตี
ครับล็อกมาตีล็อกมาเสียบจากสยามครับฮะนอกในนี่เริ่มโชว์เริ่มฉายแล้วครับสยาม
ครับเมืองลาวตบด้วยฮุกซ้ายครับพยายามจะเอาอาศัยลูกหนักโอ้โหเกี่ยวมาแทงเลยครับ ทุบลำตัว พยายามจะผลักออกมายิงด้วยหมัดขวาแต่ว่าโดนเสียบซ้ายครับ
ต้องมาต้องแลกกันครับแลกระหว่างเข่าของสยามกับหมัดของเมืองลาว อย่างคงบีบหัวใจครับอะไรก็เป็นไปได้เอาต่อยหมัดขวามาจากเมืองลาวผลักออกครับเดินหน้าสู้ต่อไปใจขวามาวืดวาด
มาเลยครับเสียบด้วยขวาย้ำเข้ามาเมืองลาวผลักบวกด้วยหมัดขวา แล้วจับรัดนี่ครับสยามจุกจิกจริงๆครับพอเข้าในก็ไม่ได้ให้ทางด้านเจ้าเมืองลาวตีเลยครับ
ถีบขวาเบรกเกมครับสยามเดินหน้าควบต่อ
ครับพยายามจะพลิกกลับมาขวางหน้าเอาแทงเสยเลยครับ เอาขวางหน้าแล้วแทงด้วยซ้ายอีกทีได้จังหวะขวางหน้าแก้เกมครับหมดยกที่2ครับ
Max Muay Thai.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ กลับมาลุยกันต่อครับ เมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับผู้เอกนำรายการกับสยามเกียรตินาวี เดิมก็คือสยามเพชรนภาชัยครับ วันนี้การวางแผนแก้เกมของทางด้านค่ายมวยเกียรตินาวีค่อนข้างทำมาได้ดีครับ หยุดเกมเสิร์ฟของทางด้านเมืองลาวได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ นี่ครับจังหวะถีบบาทาลูกพักเล่นงานเมืองลาวครับ แต่ว่าในช่วงปลายยกสยามโดนจังหวะขวางหน้าของเมืองลาวแล้วเสียบเล่นงานคืนมาได้ครับอ่ะท่านผู้ชมครับ3 นาทีสุดท้ายครับ
โอ้มาลุ้นมาเสียวกันต่อครับ ยกนี้สยามระฆังดังขึ้นมาในถึงในทันทีอ้าวเมืองลาวกวาดทิ้งไป นี่ครับโชว์หลักเหลี่ยมให้เห็นครับเมืองลาว
มาครับซ้ายยัดก่อนครับ ซ้ายอีกทีเจอขวาคืน เอาละครับนี่ครับเตะเจาะแล้วบวกด้วยหมัดขวา
เริ่มเน้นมามากขึ้นครับท่านในเมืองลาวผลักออกครับ แทงซ้ายมาจากสยามเมืองลาวพยายามหันล่าง
เอาละครับตั้งไว้เมืองลาวโดนกำแพงแต่เข็นนะครับเข็นไปเรื่อยเลยครับ โอ้แต่ว่าจังหวะตีไม่มีครับทางด้านเมืองลาว
นะครับ จังหวะเติมยังไม่มาครับทางด้านเมืองลาวจับในมาจากสยามล็อกบนสู้ครับล็อกไปล็อกมาขวางเอาไว้แม่ยังตีไม่ได้ครับ
นี่นะครับเริ่มจะงัดจังหวะขวางหน้ามาแล้วครับ วนออกมา แทงไม่ได้เหมือนกันอ่ะ สยามขยับเสียบซ้ายแม่รอนานไปหน่อยก็เมืองลาว
ใช้โอกาสเปลืองครับ จังหวะเล่นเกมต้องมีมากกว่านี้ครับเมืองลาวต้องหาความลงตัวให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ตัดลำตัวเอาแล้วโหนเลยครับทางด้านสยาม เมืองลาวกดมาสยามตีก่อนเมืองลาวเด้งขวาเลยครับ
นี่ครับเด้งโชว์ครับฮะ ได้มาหนึ่งดอกครับกรรมการสับมือลุยต่อครับอ้าวเตือนนะครับแบบนี้ ไม่ได้ครับไม่ได้
อะไรครับโหนอีกครั้งมาโชว์พละกำลังครับเมืองลาวเนี่ยรู้คู่ต่อสู้โหนก็ปล่อยครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านสยามเกี่ยวในเมืองลาวตีด้วยขวา เอาละครับแยกออกมา
ครับ เมืองลาวต้องเรียกว่ามีลูกเด็ดมาแก้ครับอาร์ติดหน้ามาจากทางด้านสยามเมืองลาวโมโหครับจับในเข้ามา
เอาละครับพยายามจะผลักไม่ออก พยายามจะตีสู้แล้วครับทางด้านเมืองลาว แยกออกมาครับแยกออกมา
ครับยังพอมีเวลาครับเมืองลาวอีกนาทีเสร็จ ทุบซ้ายมาครับเดินหน้าลุยต่อ
เอาละครับกดในพยายามจะผลักแล้วขวางหน้า จิ้มด้วยซ้ายครับ
ครับระยะประชิดที่มีหมัดซ้ายหมัดขวาครับเมืองลาวฝากความหวังที่หมัดพระเจ้าครับ
โอ้โหลอยตัวแทงได้ดีแล้วครับสยามเอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับ
ทีมงานบอกให้เดินครับทางด้านเมืองลาวชูมือสูงๆนี่ส่งสัญญาณมาให้ต่อยหมัดครับ ปล้ำอย่างเดียวไม่มีประโยชน์
นี่แหละครับ เกี่ยวแล้วทุ่มทิ้งไปเลยครับเอาดื้อๆนี่แหละครับทางด้านเมืองลาวเอาละครับเสียบยัดไส้อีกครั้งครับเมืองลาว สยามพยายามจะตัดคืนไม่ได้
เอาครับยังพอมีเวลาให้ทำเกมครับ กรรมการแยกออกมาครับแยกออกมา
เอาละครับ ดร.นาคินแยกเกี่ยวได้เอาได้ไหมอีกทีไม่ลงเลยครับจิ้มด้วยหมัดขวาแต่ว่าสยามแทงซ้ายสวนทางอีกครั้งครับ
ได้มาคนละจังหวะครับ เมืองลาวต่อยขวาทางด้านสยามก็แทงเข้าซ้าย
เสียบซ้ายเข้ามาเมืองลาวพยายามจะบวกจิ้มเข้ามาเล่นด้วยหมัดแล้วครับตอนนี้เอาละครับพยายามจะกล่อมครับเอาแล้วสยามโอ้ได้แต่ป้องกันตัวครับจังหวะนี้
เล่งมาก็น่ากลัวกับเมืองลาวได้มาชุดใหญ่ก็วิ่งเข้าไปหาต่อ
โอ้ยตุยท้องครับ แล้วหักไม่ลงไม่ลงครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับผู้เอกนำรายการครับ สยามเกียรตินาวีครับนักชกไทยจากจันทบุรีกับทางด้านเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนจากสปป.ลาวครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่อึดอัดของทางด้านเมืองลาวเลยครับการเข้าทำเนี่ยมีปัญหา จังหวะบาทาลูกพักของทางด้านสยามแล้วลอยตัวเข้ามาครับ โอ้สลับลอยแทงแต่ว่าดูครับความแข็งแรงครับ โอ้เหมือนขว้างทิ้งเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผู้เอกนำรายการครับ ผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรแต่ว่าที่สำคัญแน่นอนวันนี้ครับดุเดือดครับ ตอนนี้ไปที่คุณภูมิบนเวทีครับ
Let's check out our excitement thermometer.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for Blue and Red Corner Max มวยไทย Facebook Page
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecards for the winner! Red corner, Siam Kiatnavi. Coming up next, Thailand takes on England here at Max Muay Thai.
I kinda like.